เอ๊ะ เห็นเขาว่าวงในบอกมาแล้วนะครับว่าในส่วนของตัวละครซาโบะมา แล้วสรุปมาจริงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะครับว่าวงในเนี่ยผมขอสรุปก่อนเลยนะ วงในมีจริงหรือไม่จริง ผมสรุปก่อนไม่มีครับ เรียกว่าเป็นการมโนทั้งนั้นแหละครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเหตุผลดีกว่า หลักๆในคลิปนี้ผมจะคุยถึงเหตุผลและความเป็นไปได้ แต่ยังไงมันก็คือการคาดการณ์และมโนอยู่ดีนะครับของหลายๆคนเนาะ ซึ่งมันไม่ได้มีผิดหรือถูกนะเรื่องนี้คำว่ามโนคือมโนครับ ส่วนตัวผมไม่ได้มองว่ามีผิดถูกเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปด่าใครหรอกครับ คือเป็นการคาดการณ์หรือว่าเดานั่นแหละ แต่ว่าการคาดการณ์ในที่นี้เรามีการวิเคราะห์เข้าไปแทรกด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอจะเริ่มเลยแล้วกันนะ ว่าเฮ้ยแล้วสรุปหนวดดำหรือซาโบะวะ โอเค ผมจะขอตั้งโจทย์ไป2ตัวนี้นะ คอสกิลอ่ะตัดออกไปก่อน เพราะตอนนี้ผมมอง2ตัวนี้ เอาละเดี๋ยวขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ อันดับแรกครับ อันนี้มาในส่วนของตัวคุซันก่อน แล้วผมเคยทำคลิปบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าตัวละครกลุ่มเดียวกันน่ะมันไม่มากลุ่มเดียวกันก็คืออย่างตอนนี้คุซันมันอยู่กลุ่มโจรสลัดหนวดดำซึ่งผมลงไปก่อนที่คุซันจะมาด้วยซ้ำแล้วบอกไปแล้วว่าถ้ากลุ่มเดียวกันเนี่ยปกติมันไม่มาหรอกเอาล่ะแต่ว่าทีนี้มันมี2มุมมองเนาะมุมมองแรกก็คือไปมองย้อนสำหรับตัวละครโรเจอร์แต่ก่อนซึ่งเฮ้ยเอ้าแล้วอย่างนั้นเนี่ยทำไมตัวละครโรเจอร์กับตัวโอเด้งไม่มาพร้อมกันอ่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตามเมะเนี่ยมันเป็นในส่วนของย้อนไป โรเจอร์กับโอเด้งพอดีเนาะแล้วก็ตัวละครเนี้ยแน่นอนเขาว่าโอเด้งอ่ะมันก็อยู่ในกลุ่มอดีตอยู่ดีเนี่ยอดีตโรเจอร์มันอยู่เหมือนกันแต่ว่าโอเด้งอ่ะมันมีอยู่ตระกูลโคจิกิของมันด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอ้าวแล้วทำไมตอนนั้นมีอ่ะทำไมตอนนี้ถึงมาไม่ได้ล่ะผมก็จะบอกว่าตอนนั้นเนี่ย EX มันมา2ตัวซึ่งมันต่างกับตอนนี้เว้ยมันมา3ดังนั้นเนี่ยยังไงส่วนตัวผมก็ว่าไม่มาและตอนนั้นผมก็ตอบว่าไม่มาแต่ที่เหลือผมก็บอกอีกว่า ในส่วนของตัวละครคุซันเนี่ยเราต้องลุ้นก่อนว่าสรุปว่ามันน่ะอยู่ในกลุ่มหนวดดำหรือไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ผมก็จะบอกว่าหนวดดำมันมานะแต่ถ้ามันอยู่ผมก็บอกว่างั้นหนวดดำอ่ะอาจจะไม่มาก็ได้เห็นว่าตอนนั้นผมบอกเป็นประมาณนี้นะแต่ทีนี้มันมีวงเล็บเพิ่มเว้ยเพราะเนื่องจากทุกครั้งที่มี EX มาใหม่ ย้ำตรงนี้นะทุกครั้งที่มี EX มาใหม่ส่วนใหญ่ตามปกติจะมีเหรียญอีเวนต์ว่ะอ้าวทำไมรอบนี้ไม่มีอ่ะ เห็นอะไรแหม่งๆไหม แล้วนั่นสิแล้วทำไมมันไม่มีอ่ะปกติมันต้องมีนะทุกตัวทุกครั้งที่มี EX ตามปกติก่อนตาม rate ปกติ มันต้องมีแต่ถามว่าไม่มีก็ได้เรียกว่าเป็นจุดเอ๊ะละกันแล้วทำไมแม่งไม่มีวะแล้วถ้า ลองย้อนไปในส่วนของตัวละครกราฟ มันก็มีในส่วนของไอ้พวกเหรียญอีเวนท์ที่เป็นไอ้พวกกลุ่มซอสตรงเนี้ย มันมีด้วยใช่ป่ะไอ้พวกกองทัพเรือเนี่ยไอ้พวกเฮเวโป หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเนี่ยหรือว่าอย่างตัวละครกราฟเอง ปกติจะเป็นนะปกติจะเป็นอย่างนั้นเรียกว่าเรทปกติ นะครับมันจะเป็นหรือว่าเป็นเกาะเอเคก็ได้แต่มีอะไรมาอะไรเงี้ยก็ว่ากันแต่ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเหรียญของมันเองอ่ะ1อันซึ่งรอบเนี้ยมีมาสักอันน่ะก็ยังดีแต่ประเด็นแม่งเสือกไม่มีเลยต่างหากมันเลยเอ๊ะหรือว่าจะใช่วะเนี่ยครับคือตอนแรกอ่ะผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่า หนวดดำจะมาหรือไม่มาเพราะปกติน่ะกลุ่มเดียวกันเกมมันไม่เอามาใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยอ้าวอีเวนต์ทำไมแม่งหายไปวะปกติมันต้องมีไงเนี่ยผมเลยเอ๊ะแรกไงเฮ้ยหรือหนวดดำแม่งจะมาจริงๆวะโอเคทีนี้ ถ้าอันนี้คือข้อแรกนะหรือหนวดดำจะมาจริงๆวะอันนี้คือการเอ๊ะนะอันดับต่อมาเฮ้ยแต่ทำไมส่วนตัวผมมองว่าซาโบะมามากกว่าวะเนื่องจากว่าในบทในอะไรเนี้ยเมะมันมีหมดแล้วแล้วบทอะรู้สึกว่าค่อนข้างเยอะด้วย อันดับต่อมาแล้วทำไมคิดว่าเป็นซาโบะวะคือมันมีปัจจัยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนื่องจากกลุ่มเดียวกันน่ะไม่มาอันดับต่อมาครับในส่วนของตัวละครคุซันน่ะมันแพ้ไอ้พวกสถานะที่แบบมันไม่ได้หยุดนิ่งอ่ะ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจใช่ป่ะมีไฟเผาเช่นอย่างคุซันถ้าเจอกับแม่ใหญ่คุซันฆ่าแม่ใหญ่ไม่ได้นะ คือฆ่ายากนะครับเพราะอะไรตียิ่งเลือดเด้งวงเล็บถ้าติดไฟเผาแล้วนะแต่ถ้าไม่ติดอ่ะ ก็สู้ได้ใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยยังไงมันก็แพ้ไอ้พวกสถานะแบบประมาณเนี้ย แม่งแพ้อยู่แล้วจะเป็นพิษจะเป็นไฟเผาหรือว่าไฟท่วมของอาคาอินุแพ้กรณีเนี้ยทั้งหมดเลยครับแล้วทีเนี้ยไอตัวละครหนวดดำอ่ะถ้าเราลองนึกย้อนเนาะแบ็คโฮ มันสถานะแบบ อย่างนั้นเหรอวะมันไม่มีนะแบ็คโฮที่ผมเข้าใจเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบแนวแบบตีตัวละครที่กินผลไม้ปีศาจแรงขึ้นที่ผมเข้าใจนะหรือว่าอาจจะล้มลงแล้วอะไรเนี่ยในสถานะหลับไร้ผลอะไรเงี้ย อันนี้เข้าใจได้แต่มันเป็นการหลับไงมันไม่เกี่ยวกับแบบไฟเผาเลยนะโอเคแล้วถ้าเราย้อน สั่นล่ะ สั่นมันก็ยืนนิ่งๆอีกอ่ะพอมันยืนนิ่งๆมันใช้ไม่ได้ผลกับตัวคุซันนะเว้ยแต่ตัวละครที่3อ่ะมันต้องออกแบบมาเพื่อฆ่าคุซันถูกไหมเอาล่ะทีเนี้ยพอมันเป็นงั้นไม่ว่ะแม่งซาโบะชัวร์เห็นปะเห็นปะเนี่ยทีนี้คือมันก็แบบเหตุผล2อย่างนี้แม่งย้อนแย้งกันคือ1เอากลุ่มไม่มาเอา2เอาอีเวนต์เสือกไม่มีอีกเอาแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเอาถ้าเราจะฆ่าเอ้ยมันก็ต้องเป็นสถานะแบบเหมือนเอสเอมาโตะตอนเนี้ยที่หลายๆคนเอาลงไปเล่นอยู่ตอนเนี้ย มีหลายคนบอกเลยว่าคุซันอะฆ่าง่ายแต่ในวงเล็บต้องใช้ร่าง S ให้ติดไฟเผาก่อนนะถ้าไม่ติดโอเคอาจจะต้องใช้เวลาฆ่าซะหน่อยแต่ถ้าไม่ติดเลยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากใช่ไหม อะไรเงี้ยมันก็เลยย้อนกลับมาที่ตรงนี้ไงสุดท้ายอ่ะมันก็เป็นการมโนอย่างที่ผมบอกแหละแต่ว่าไอ้ที่ผมมโนเนี่ยผมมีข้อมูลออกมาให้ด้วยดังนั้นสรุปอ้าวมันก็มาแค่2ตัวนะสิก็ไม่ซาโบะก็หนวดดำถูกก็หมายความว่าในคลิปนี้ผมก็จะบอกว่าแม่งมีสิทธิ์ทั้งคู่เลยตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละหลักๆอ่ะเพราะว่าเหรียญอีเวนต์เนี่ยแม่งไม่มีเพราะผมบอกตอนที่คุซันจะมาว่าปกติมันต้องมี แต่รอบนี้เสือกไม่มาอ้าวก็นั่นไงพอมันไม่มามันก็เลยมีสิทธิ์ที่มันจะมาเอาล่ะเดี๋ยวมีคนถามต่อเฮ้ยแล้วอย่างนี้มาเมื่อไหร่วะผมก็จะบอกว่าอีเวนต์อันนี้อีกรอบหนึ่งมาสรุปกันตรงนี้เลยก็คือรอบแรกเนี่ยแม่งรอบไป8วันใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีอีกรอบหนึ่งรอบ1รอบ2ทำไมพลาดนะ พอรอบ2เสร็จปุ๊บไอ้รอบ2หมดนี่แหละมันจะเริ่มประกาศไลฟ์แล้วไอ้รอบ2เนี่ยน่าจะอยู่สักแบบ6วัน7วันอ่ะหรือเรียกง่ายๆครับมันจะเริ่มประกาศน่าจะวันที่10แต่ว่าไลฟ์เนี่ยน่าจะวันที่แบบเช่นอาจจะ13อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันที่15ตัวละครเข้าเลย ที่ผมเฉลี่ยนะน่าจะเป็นประมาณนั้นหรืออาจจะแบบไอ้ตู้คุซันเนี่ยมันมีให้7วันแรกใช่ป่ะหรือไอ้ตู้เนี้ยมันกำลังใกล้ออกหรือหมดแล้วหรือไอ้ตู้ซันจิเนี่ยออกเดี๋ยวมันจะเริ่มมาแล้วอ่ะประกาศไลฟ์นะอีกสัปดาห์นึงเจอกันประมาณนี้10 ถึง 15เดี๋ยวมันจะเริ่มไลฟ์ละไลฟ์เสร็จไม่เกิน 2-3 วันเข้าเหมือนเดิมครับและเราจะไปสุ่มกันในตอนนั้นแต่ให้รู้ในคลิปนี้หลักๆก็คือไม่หนวดดำก็ซาโบะคิดได้แค่2แนวเท่านั้นที่คิดออกณตอนนี้นะส่วนตัวอื่นๆหากใครคิดว่าเฮ้ยมีตัวอื่นอีกนอกจากคอสกิล อีกนะก็สามารถแนะนำกันมาได้แล้วกันนะถือว่าเรามามโนกันเล่นๆนะสำหรับในคลิปนี้แต่อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มโนแบบลอยๆขึ้นมาแต่มโนโดยที่เรามีฐานเบสจากตัวละครคุซันและข้อมูลจากก่อนหน้านี้เป็นสถิติ นั่นเองนะครับว่ามีโอกาส2ตัวนี้แหละที่คิดว่าน่าจะมาเนาะซาโบะกับหนวดดำครับส่วนการันตีเท่าไหร่ก่อนจบคลิป ถ้าดูจาก rate นะ 3,500 ไม่เกิน ทีนี้ถ้าคุยเรื่องเพชรเนี่ยใครมีแบบเท่าผมเนี่ย คิดว่าน่าจะทันก่อนตู้จะออกนะเพราะว่ามันจะได้อีก 1,000 เพชรก็คือต้นเดือนถึงสิ้นเดือนเนี่ยมันได้อีก 1,000 หมายความว่าใครมีเพชรเท่าผมเนี่ยสิ้นเดือนก่อนตู้ตัวที่3ออกคุณจะมีเพชรตรงเนี้ยประมาณ 3,500 ยังไงคุณก็การันตีได้แน่นอนครับไม่ต้องห่วง